ประเด็นต่อมาวันนี้มีศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับเป็นวันสุดท้าย วันนี้พรรคก้าวไกลเนี่ยจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของทหารแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเมื่อวานก่อนเมื่อวานนี้ดูเดือดเลยนะครับเลิกกว่าจะ
คงเป็นสายเปล่าๆ ใช่ไหมใช่ไหม ใช่หรือเปล่า เป็นสายเปล่าๆหรือเปล่าผมไม่รู้ แต่กลางคืนเนี่ยบอกกับท่านประธานเลยว่า KK Park เนี่ยสว่างไสว
ท่านประธานคะ
ครับ เชิญครับ
ท่านประธานคะดิฉันทันตแพทย์หญิงศรียดาปาริมาพันธ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยค่ะ ดิฉันขอประท้วงท่านประธานในข้อที่9นะคะท่านประธานต้องควบคุมการประชุมให้สมาชิกได้อภิปรายให้อยู่ในประเทศไทยค่ะขอบคุณค่ะท่าน
ครับ
ผม
เดี๋ยวผมไม่ได้ใช้นะครับ คือมันเป็นข้อเสนอแนะนะครับให้รัฐบาลได้รับทราบนะครับก็เดี๋ยวท่านรัฐมนตรีจะตอบนะครับ ครับนะครับก็เหลือเวลาอีกนิดนึงครับเชิญครับเชิญ
ครับท่านประธานครับ
ต่อครับ
นอกจากนี้ครับ ในหลายบ่อน ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยท่านประธาน มันก็จะมีหม้อแปลงฮะ ที่ตั้งอยู่หน้าบ่อน แล้วเชื่อมสายไฟ จากประเทศไทยฮะ บางสายท่านประธาน มันลอดใต้แม่น้ำเมย เพื่อเชื่อมไปยังฝั่งเมียนมา เรื่องนี้เป็นข้อเท็จจริง ที่แม้แต่กสทช.ก็ทราบฮะ แต่ที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้รับความสำคัญเพียงพอจากรัฐบาล เลยปราบกันไม่หมดหรืออย่างไร เพราะสุดท้ายฮะ ไอโครงการค้ามนุษย์เหล่านี้เนี่ยไฟเนี่ยมันก็ยังสามารถสว่างไสวยยามค่ำคืนได้เต็มที่ บางโครงการ ได้รับผลกระทบจริงฮะ จากการตัดไฟ แต่ผมก็ทราบมาว่า มีการใช้เครื่องปั่นไฟซึ่งน้ำมัน มาจากประเทศไทยฮะ ได้ข่าวว่าก็เป็นบริษัทใหญ่ๆในประเทศไทยของเรานี่แหละฮะ นอกจากนั้นครับท่านประธานครับ พวกสแกมเมอร์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ก็ยังได้ใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ตของประเทศไทยไปหลอกคนทั่วโลกฮะ ไล่ตั้งแต่การเปิดซิมม้าเบอร์ไทยให้แรงงานใช้ ไปจนถึงการตั้งเสารับสัญญาณภายในโครงการตรงกันข้ามกับเสาทางฝั่งไทย คำถามสำคัญครับท่านประธานครับ เราปล่อยให้สัญญาณเน็ตสัญญาณโทรศัพท์ของบ้านเราไปส่งเสริมขบวนการเหล่านี้ได้อย่างไร โดยเฉพาะเสาทางฝั่งไทยริมแม่น้ำเมยที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกันพอดีกับโครงการเหล่านี้ เป็นการจงใจส่งเสริมให้ใช้อินเทอร์เน็ตในคาสิโนที่ผิดกฎหมายเป็นการเฉพาะหรือไม่ มีใครรู้มีใครเป็นใจให้กับธุรกิจพวกนี้หรือเปล่า ท่านนายกต้องตรวจสอบฮะมันอาจจะเป็นเพราะสิ่งนี้ฮะ ในเมืองเมียวดีฮะ ก็มีธุรกิจคาสิโน ของคนไทยเช่นเดียวกันฮะ มีอย่างน้อยๆ17คาสิโน ที่มีคนไทยเป็นเจ้าของหรือหุ้นส่วน ซึ่งผมขอยกตัวอย่างบางส่วนฮะ เอาที่แรกฮะ เมียวดีคอมเพล็กซ์ เจ้าของคนนี้ เป็นนายตำรวจปัจจุบันยังรับราชการนะครับ ยศพลตำรวจตรี ชื่อย่อออ่าง ปัจจุบันพลตำรวจตรีคนนี้ ก็รับราชการไม่มีปัญหาอะไรเลย ร่ำรวยมาก
สสโรมนะครับมา พยายามจะเชื่อมโยงแหละว่าทั้งเรื่องบอลเรื่องคาสิโนอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มาเชื่อมโยงจริงๆเนี่ยมันจะมาลิงก์เกี่ยวกับเรื่อง การพยายามจะเปิดคาสิโน Entertainment Complex ในประเทศไทยนะครับที่ตอนนี้มีหลายฝ่ายพยายามผลักดันอยู่ แล้วก็หลังจากสสโรมนะครับทางสสไอซ์ลักษณกศรีนอกนะครับออกมาอภิปรายเกี่ยวกับเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เช่นกันแล้วก็จี้ให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยเร่ง แก้ปัญหาช่วงนี้ไปชมคลิปครับ
วันสองวันมานี้ท่านนายกก็เพิ่งจะออกมาชี้นิ้วสั่งว่าต้องแก้ไขปัญหานี้ให้ได้ภายใน30วันแต่ดิฉันก็ยังสงสัยนะคะว่าท่านนายกเนี่ยรู้หรือยังว่าปัญหาจริงๆมันอยู่ตรงไหนหรือว่าจะสักแต่ว่าเอาแต่สั่งอย่างเดียวถ้าไม่มีใครช่วยท่านนายกทำข้อมูลนะคะวันนี้ดิฉันตั้งใจที่จะมาบอกเล่าเรื่องนี้ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนฟังอยู่แล้วยังไงก็ฝากเจ้าหน้าที่จดข้อมูลเหล่านี้เผื่อท่านนายกด้วยจะได้ไม่เข้าหูซ้ายแล้วก็ออกหูขวาไปเปล่าๆตามที่ AOC 1441 ได้เคยมาชี้แจงกับกรรมาธิการแต่ละเดือนเนี่ยจะมีการแจ้งความเข้ามาเพื่อขอให้อายัดบัญชีธนาคารหรือบัญชีม้าเฉลี่ยเดือนละ 50,000 คดีค่ะถ้ารวมทุกบัญชีตลอดเส้นเงินจะมากถึง 250,000 บัญชีต่อเดือน นี่คือตัวเลขที่อายัดได้ค่ะ 5% เพียงหมื่นกว่าบัญชีจาก 250,000 บัญชีเท่านั้น นะคะและนี่คือตัวเลขต่อเดือนค่ะแต่ละหน่วยงานเนี่ยมีข้อมูลอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือธนาคารมีข้อมูลอยู่ในมือว่าบัญชีเหล่านี้ชื่ออะไรธนาคารอะไรเลขบัญชีอะไรกระบวนการมันต้องห่วยแตกขนาดไหนคะถึงขนาดที่ว่ามีข้อมูลทุกอย่างอยู่ในมืออยู่แล้วแต่ไม่สามารถจัดการอายัดบัญชีเหล่านี้ให้หมดสิ้นไปได้ตอนนี้นะคะใช้ AOC 1441 เป็นศูนย์กลางในการรับเคสในวรรค2เนี่ยยังบอกอีกว่าให้กระทรวง DE เนี่ยทำงานร่วมกับกสทช.นะคะแค่อายัดบัญชีได้
อย่างที่บอกนะครับอภิปรายวันนี้ไฮไลท์จริงๆเนี่ยพรรคก้าวไกลบอกว่าเป็นซีรีส์เกี่ยวกับเรื่องการทหารจะเปิดโดยคุณไอติมพลิต หลังจากนั้นจะตามมาด้วยกรรมาธิการทหารนะครับคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรแล้วก็หลายๆท่านตามมานะครับไปปิดท้ายที่คุณพิธาวันนี้คุณพิธาเนี่ยจะอภิปรายปิด น่าจะจบประมาณช่วงก่อนเที่ยงคืนโอ้ยาวอีกแล้วนะเมื่อวานตี 2ตี 3เลยนะครับอันนี้ก็จบนะครับในส่วนการอภิปราย